กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนเลยนะคะ แล้วมาชมกับรถยนต์ราคาหลักหมื่นกันค่ะ มองหารถกระบะไปใช้นะคะ ต้องไม่พลาดทางช่องเลยนะคะ ในคลิปนี้เป็นรถ Mitsubishi Strada ค่ะ รถสภาพใช้งานได้ เข้าไร่เข้าสวนใช้ได้ บรรทุกหนักก็ไปได้ค่ะ ราคาเพียงแค่ 53,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องดี ไม่ไอ น้ำไม่ดัน ความร้อนนิ่งๆ เกียร์ธรรมดา 5 สปีด เกียร์เข้าชิด ปกติ ไม่หลุด ไม่หอน เบรกดี พวงมาลัย power ครัสซีสวย ไม่ผุ ไม่ดาม แอร์เย็น เพลงเพราะ ภายในตามรูปนะคะ เอกสารครบ ภาษี 68 ยังไม่ขาดค่ะ 53,000 บาท ราคานี้ตามสภาพนะคะ ตามราคาเลยค่ะทุกท่าน ต่อรองกันได้นิดหน่อย และสามารถนัดดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ โทรคุยสอบถามและนัดดูรถ เน้นโทรติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ท่านรับชมข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ